ไป
ไปตาไปกินอยู่นู่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค เอ
แค่ไหนก็แค่นั้น
อคืออยู่คือเนาะ คือเลย เราย้ายฐานทัพครับ
ไปทุกเลย
พอดีเลย
คือมันจะหาตอน
ดีน้ำพ่อปะ
ถือมาคนละนิดคนละหน่อย
ปลามันเนี่ยหนาอยู่
เอาเลยนะ ที่มันชักอะไรนี่หนูหนูหนู
เอาเด็กๆเดินระวังนะคะ
หวานเอามาทั้งใบตองเลยเหรอ
เพราะว่า
เออ
สูงมาก
แม่ดูหมูหวานเอามาทั้งใบตองห่วงโคตร
ก็จะดูทีนี้ปลาน่ะจะ
เขามาเปิดร้านที่ไหนดีหลานที่ว่ามีของกิน
ห่วงมาแค่นี้เอง
โอ้ยร้าน ก๋วยเตี๋ยวสองร้านติดกัน ลูกชิ้น
เอา
ปลาหมึกย่างเอ้ยสารพัด
เอาเหมือนคอก็ยังอยู่เลยเนี่ย
ย้อนโควิดนี่ ของกินเบื่ออยู่บ้าน
ประมาณวันนี้มาจากคุณเรามาเปิดร้านให้พี่
นี่มาจากคน
โอ้เจ้าเห็นนั้นก็ได้เปิดร้านซะเลย
เห็นไหมแม่
เห็นค่ะ เอาแบบนิ่งๆหน่อยนะคะ คนน่ะเดินนิ่งๆหน่อย
เสียงว่าเรื่องไหน
เอาค่ะโอเค
ได้ได้อยู่ได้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 
ได้อยู่ได้อยู่ ไปเลยค่ะ คือความลงบันไดบันนั้นเลยนะคะ
เอ้ย
แต่ว่าข้างหน้าบ้านเจ้านี่สูงแห้ง
ทางไหนสูง
ข้างหน้านี่มันสูง
บอกเป็นทางซ้ำนี่ก็ได้ ก็ได้บ่
เหนื่อยมาก ปวดหัว เยี่ยวจะแตกและ เฮ้ยหวานต่อทองเต็มเลย
ก็คือว่า
มา
ถ้าใส่เบ็ดอยู่แถวๆนี้แล้วมันดิ้นลง
แม่หนูเห็นเต่าทองด้วยอุ้ยเกือบตกเลย
หลังไหนมันบ่ถือกับไปเอาป้าที่ถือโตงนะมันเกี่ยวปากมันไว้ ห้าดีที่กันเลย ทำท่าดิ่นไป
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็ไม่สน
ไปเลย
เอาซาเล้งไปก็ได้
รถประจำตำแหน่งมัน
สิใส่ซาเล้งไปบอกมันมันมีไฟเด้อย่าลืมได้ว่าเพิ่นขนไฟ เย้ โอ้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  จะรอดหรือจะรอด
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยแม่นมันน้อง เอาเอาว่างก่อนก็ได้เด้นัว ในความเป็นจริงแล้ว
เดี๋ยว ฮึบ ฮึบ เย้
สำเร็จค่ะสำเร็จแล้ว
แล้วก็ลงยังสี่เรื่องเนาะ
พ่อโม้อยู่คนเดียว
เอาเลย แบบนี้ถือว่าผ่านแล้วบ่ค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์